พี่เมฆทำอะไร เอายามาให้แม่หรือ
เฮ้ย
วันนี้ความดันสูง
ตอนนี้มีความรัก
วันนี้มีความรักรักทุกคน
รักทุกคนใจดีรักทุกคนแม่ก็อยู่นะก็มาเล่นด้วย พี่เมฆก็แวะหาอีกไม่รู้จะเลือกใครเลย
มันจะเลือกใครเลย
เกิดมาเป็นมะขามเนี่ยทำไมมีแต่คนรักเนี่ยแล้วตูมล่ะ
เออ
อ้วนไง ก็อ้วนๆไง
ไม่ อย่าว่าจูมนะ
เดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่า
เลือกใคร
ถามรักน้าเปล่า รักน้าหรือรักแม่
อะ
ตอบ
รักน้าหรือรักแม่อะ รักน้าหรือรักแม่
รักน้าหรือรักแม่เอา รักน้าให้มือนะ
อ่ะให้ใคร
นี่ รักใครเร็วๆอย่าเฉยไฉ
ให้ใคร รักใครเร็วๆ
ตอบมา รักไหม
รักพี่เมฆ รักใครเร็วๆ
รักใครเร็ว
เลือก
ให้มือขอมือ
ให้เลือก
โอ้
เลือก เอาเร็ว
ย
<laughs> เลือกไม่ถูก
เฉยไฉดีกว่าอะจุมรักใครจุมรักใครจุมมาบอกดิ
จุมมาบอก
ไม่จุมหิว ทุกคนมาจุมก็หิวอ๋ออยากจะหาพี่เมฆมั่งไง
ไม่ ไม่พี่เมฆเอาถุงอะไรมา
เอาไม่ใช่ของกินลูกได้ยินเสียงถุงแล้วมันแพ้ทางนะ
ไม่ได้
แพ้ทางเสียงถุงก๊อบแก๊บ ชีวิตมันอยู่กับอย่างเงี้ย ชีวิตมันไปต่อได้ด้วยของกินตลอดเลย เอาเร็วขามตอบนะมา
อ่ะ เร็ว ให้มือ รักใครให้มือ
ไม่รักใครไม่รู้เนี่ยแต่รู้ว่ามีหมูตัวหนึ่งเอาหมาตัวหนึ่งแบบอ้วนๆเนี่ยมาบังสถานการณ์
นี่ดูมันงับ อ่ะจุ่มนั่งลงก่อนจุ่มนั่งลง
เอาเร็ว
เอาเร็ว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 เลือกเลือก
อย่าเฉยไฉ รักพี่เมฆดีกว่า
เลือกเลือกเร็วเร็ว
รักใครให้มาเร็ว
รักใครให้มือ
ให้ใครให้ใคร
มะขาม เร็ว เลือก แม่ให้เลือกแล้วเนี่ย
มืออ้วนๆนี่ของน้า มือนั้นของแม่อ้าวจะเลือกให้มือใคร
เจ๊
ตอบ
เจ๊ไฉเมื่อกี้นางเลือกแล้ว เอาใหม่ เราอยากรู้ความจริงของน้องขาม
แต่เราเห็นแบบไปกินอีกแล้วอ่ะกินน้ำไงรำคาญคุยอะไรกันไม่รู้นอนอยู่ก็เรียกกันเสียงดังอ่ะจุ่มรำคาญแล้ว
ร้อน
มีของกินไหม
ปิดแอร์ชั่วโมงหนึ่งพักแอร์ แม่นอนอยู่ มายืนกดดัน
ชีวิตนี้ขับเคลื่อนอยู่ได้เพราะแอร์กับของกินชัดๆเลยจูมเนี่ย
เดินมาสองรอบบอกว่าพักแอร์แป๊บนึงมายืนกดดันเราอีก
พี่เมฆ พี่เมฆขอถุงข้างหลังได้ไหมขนมเปล่า ขนมเปล่าให้จูมกินเปล่า
ใช่ มันไม่ใช่ขนม นะเรามาทดสอบอีกครั้งหนึ่งอ่ะเร็ว
เอามาเร็ว อันนี้ออกไปเนี่ย เขาจะแสดงความรักกันเนี่ยอ้วนเนี่ย
ๆเออเขาให้เลือกก่อน
จูมก็ได้ให้นะให้มือนะหน่อย
ไม่
ไม่ใช่ไม่มีของกินลูก
เลือกผิดแล้วนั่งก่อนตูมนั่งก่อนเอา
เลือกไม่ถูกเลยลูกไม่ถูกเลยอ่ะนั่งลงจูมนั่งลง
นั่งลงนั่งลงอ่ะตูมนั่งลงก่อน
อ่ะทีละตัวจูมก่อนจูมนั่งลงก่อน
เร็วเร็ว เออตูมนั่งลง
แม่ไม่มีขนม
ไม่มีขนมไม่มี
อ่ะพี่ขามเนี่ยมือนะอ่ะมือแม่อยู่ไหน
อ่ะเลือกเร็ว
มือแม่อยู่ตรงนี้มือนะเอาเร็วรักใครตอบ
รักใคร
ไม่รักนะเหรอ
อันนี้ครั้งที่สองแล้วนะครั้งแรก
คือเมื่อกี้นะคะเราลองถามไปแล้วรอบนึงนะพี่ขามก็ยืนยันว่าแม่สะใจมาก พี่ขามก็ได้กระทำการให้มือแม่ไปแล้ว แล้วก็แบบกลัวว่าจะไม่ได้กินก็แอบให้น้าหน่อยนึงแต่ตอนนี้เราพอเราถามอีกรอบนึงเอาเนี่ยรักไหมเนี่ย
เอาให้เขาซะ เอา เอาให้เขาซะเร็ว
จะกินไหมไก่ทอดอ่ะฮะกินเปล่ากินหนมเปล่ากินหนมไหมกินไก่ทอดเปล่าให้มือ
ๆรักเขาหน่อย เอารักเขาหน่อย
เดี๋ยวเอามือมา
รักเขาหน่อยให้เขาให้เขาให้เขา
ให้ไหม
เอาให้เขา ไม่ตุ้มให้ตุ้ม
จูมบอกว่าไก่ทอดมานะนะเอามือมาเดี๋ยวจูมให้เองเดี๋ยวจูมให้เองนะจะเอากี่มือเนี่ยบ้องข้าวหลาม
ให้เขา
<laughs> บ้องข้าวหลาม
นะ
นั่น
ไปเอาฝากไปฝากใจไว้ก่อนนะคะ
ไง
น้องสนใจ
สนใจถุงขนมในมือเอาเร็วจะให้ไหมจะกินไหมไก่ทอดน่ะกินข้าวเปล่า ใครให้ข้าวให้น้ำเนี่ยเนรคุณนะเวลาแม่ไม่อยู่เนี่ยฮะ แม่มาแล้วลืมนะเลยเหรอทุกวันอยู่กับใครทุกวันวิ่งหาใครดูทำหน้า
ให้เขาหน่อย
ทุกวันสนใจใครฮะ
เอา ซ้อนสามไม่ได้นะ
ทุกวันเฝ้ารอใคร
มันซ้อนสามไม่ได้
อามาเร็วจูม มีจูมนี่แหละสนใจนะใช่ไหมจูมสนใจไหมจูม
รักใครก็
จูมอย่าทำแบบนี้สิ
<laughs> เลยรู้ก่อนว่า
สรุปว่าแม่มานี่มีใครรักนะสักคนเลยเหรอ
รู้ก่อนว่ารักใคร
รักไหมเนี่ยถามไม่ต้องทำหน้าแบบดูแบบอุ้ยนะอย่าจ้องถามดิ
เอาให้เขาหน่อยรักเขาหน่อย
แบบทำหน้าแบบยังไงอะ
เออนะลูก
เร็วรักเป้า
รักเขาหน่อยรักเขากันรักเขากัน
อาจูมรักนะรักไหมทำหน้าตาตื่นๆแบบเฉยเฉยเฉยๆอะเนี่ยเอา
รัก ให้เขาหน่อย
ให้ไหม
ให้เขาหน่อย
จะให้หรือเปล่า
เออโอ้เก่งมาก
เอารักเปล่าเอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึงเอาเร็วๆให้ไหม
เอารักรัก
นะอย่ามาบังคับโอเค
โอเค
รักขามรักขามเหมือนกันรักขาม
โอ้รักรัก
แม่รักไหมมันถามว่าแม่รักไหมขามทำดีไหมแม่นะขามประจบเนี่ยแต่ตอนนี้คือขามแบบ
ไม่รักไม่รักไม่รัก ตอนนี้เราสมาคมซ้อนสามแล้วนะคะ โอเคโอเคโอเครักรัก
ผิดกฎหมายนะลูก จูมแต่ไม่มีใครรักจูมเลยเหรอ
รักไงจูมรัก
จูมตัวเท่าแม่เลยอ่ะ
กำลังแบบว่า ยิ้มยิ้มอยู่นะถ่ายเร็วๆรีบถ่าย
ไม่มีเห็นมีใครแบบขอตูมมั่งเลย จูมพร้อมเสมอเนี่ยจูมพร้อมมันจะมาให้แล้วเนี่ยจูมรักน้าไหมอะ
พอยขาสวยๆแล้ว
ให้ไหมให้ไหมให้น้าไหมเอาบ้องข้าวหลามมา
ไม่เอาไก่ทอดมาแลกก่อน
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
เอาไก่ทอดมาแลกก่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะทรงตัวไม่อยู่ <laughs> ต้องมีที่พักพิงอะพิงแม่พิงแม่ละให้น้าไหมรักไหม รักอ้าเปล่าไม่เห็นมีของกินอยู่ในมือเลยอะไม่ให้ได้ไหมอะ
เอาไก่ทอดมาแลกก่อน เอาไก่ทอดมาแลกดีกว่า
เอาอะไร
อ่ะหอมแม่ก่อน
รักไหมขอมือหน่อยเนี่ยเอามาโอ๊ยถอยหนี
<laughs> อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
รักปะเนี่ย แม่มาไม่มีใครสนใจนะสักคนเลย
อ่ะมาขึ้นมาอ่ะ
น้าจะงอนแล้ว
เอาเร็วๆมานั่งด้วยกันก่อน
พอแม่ไปไม่ต้องมาสนใจนะน้าจะไม่มาเล่นด้วยจะไม่พาไปกินข้าวแล้วนะ
นอน จะนอนเป็นซ้อนสามได้จ้า
รู้เปล่าอ้วน
นี่
เชยชัยไว้ก่อนเดี๋ยวแม่ขอมืออีกทำใจลำบาก พอแม่ไปแล้วเราสิลำบาก เดี๋ยวนะไม่ยอมให้ข้าวให้น้ำกิน
รัก
จะให้ก็ไม่ได้ ก็ต้องเลือกแม่ไว้ก่อน แต่น้าก็ไม่ได้ถ้าไม่ให้ก็เดี๋ยวอด
นี่จะขี่หลังแม่อยู่แล้วแหละ
จูมี่อ้วน กะหล่ำปี คือเห็นจูมจะนึกถึงวัตถุอะไรที่มันกลมๆช่วงนี้ก็จะมีหลายชื่อหน่อย น้องกะหล่ำปีน้องพริกหวานน้องซาลาเปา
อาหารทั้งนั้น
<laughs> อากาศร้อนๆก็นี่แหละสิงแม่เข้าไป นะคะสภาพหมาสิงแม่
รักไง นี่เขา
จูมแบบนิ่งมากอะลูกจูม ทำไมยังนิ่งอย่างเงี้ย
ไม่กำลังอันนี้อยู่มันต้อง balance ไม่งั้นเดี๋ยวโง่ย
อ๋อ <laughs>
<laughs> รู้จักคำว่าโง่ยไหม หนูต้อง balance ตัวเองอยู่เข้าใจไหม
ทำยังไงหนูจะลงหนูจะลง
อืม ไป
โอเคสรุปแม่มานะก็เป็นแค่
นะ
วัตถุหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจ เสียใจแล้ว เดี๋ยวรอแม่ไปนะเดี๋ยวนะจะทวงคืนหลานๆกลับมา
รัก รักไหม mini heart เลย